สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีคุณนินะคะ คุณนิจองสีตะกร้านะคะ คุณยายถ่ายวิดีโอนะคะ คุณยายถ่ายวิดีโอป้อนให้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ
อืม
เอาตาเทใส่นะคะ
หนึ่ง
เอาไปป้อนน้องเลยนะคะ ป้อนให้คุณนินะคะ คุณตาไปป้อนน้องเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณนินะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ ก็คุณยายไลฟ์สองวันแล้วคุณยายไม่ ไลฟ์ไม่ได้นะคะ ทีนี้คุณยายก็คุณ น้องเขามาช่วยทำให้นะคะ พอได้ค่า กล้วยให้น้องค่ะ เพราะน้องเขา เออ ยานมเขาก็ต้องกินค่ะ เขากิน กินกล้วยนะคุณยายก็เลย ให้น้องเขาทำให้น้องเขาก็ใจดีนะคะ น้องเขามาทำให้ค่ะ เขามาทำขายทาง ทางเฟซนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณ คุณหลินคุณแย่มากนะคะ ที่เตือนยายมายายไม่เห็นนะคะยายไม่เห็นคลิปเลยนะคะ พอยายกดดูยายเห็นยายก็รีบป้อนเลยนะคะน้องดี น้องได้กินดีใจมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่น้ำอกอ้อมใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ คุณตาก็ป้อนน้อง น้องเขายานมเขา ต้องกินกล้วยเยอะนะคะ คุณยายก็ต้อง ให้น้องเขาไล่ให้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่คุณยายไม่ได้บอกล่วงหน้านะ ขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณด้วยนะคะ
อืมทิม
เขาชอบเขาชอบกินกล้วยจากคุณตา เขาชอบกล้วย <laughs> อ่า <laughs> แย่งกัน ไม่กล้วยหมด จ้ะเลยตา
ฮะ
จ้ะเลย จ้ะเลยเออ จ้ะเอ้ย <laughs> น้องเขาชอบกล้วยค่ะตาก็เอาอ้อยให้กิน
เอาเก็บเก็บกินเอา
ต้องหัดกินอ้อยมั่งค่ะกินแต่กล้วยมันก็ไม่ไหวนะคะ
เออเก็บ
ตากินอ้อยไปด้วยกินหญ้าไปด้วยนะลูกต้องหัดกินฝึกหัดกินนะลูกนะ อ่า ก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณ น้องนินะคะคุณนินะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ น้องเขาเขา เขากินอ้อยเขาไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่คุณยายก็ต้อง ต้องค่อยให้เขากินไปเรื่อยๆนะคะเขาจะได้เก่ง
เดี๋ยวเขาเก็บกินหมดเลย
เขาจะได้ให้กินเป็นทุกอย่างนะคะ เขาจะกินแต่กล้วยคุณยายก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องหัดให้เขากินอ้อยมั่งกินหญ้ามั่งไปเรื่อยๆค่ะ หนูค่อยๆกินลูกค่อยๆกินนะคะ
สวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ตาก็ขอบคุณแล้วนะคะ
โอ้โห
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นั่นมันเก็บกินหมดเลย
ค่อยเจอกับน้องใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ